สวัสดีพี่น้อง แฟนแฟนแล้วก็ เอฟ ซี ช่องสวนต้นไม้น้องโพนี่และก็บ้านสวนสอนสมนึกเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้คือเก่าคือเดิมพาพี่น้องมาชมธรรมชาติบ้านนา นี่คือสวรรค์บ้านนาธรรมชาติบ้านนายามมื้อแลงพี่น้อง ช่วงเวลาระหว่าง สิบหกนาฬิกาหรือว่าสี่โมงแลงนี่ล่ะขณะนี้ก็ประมาณ นะครับเกือบห้าโมงแลงแล้วพี่น้องเอ้ย บรรยากาศท้องทุ่งนายามแลงนะครับ มาเก็บต่อสร้างฟางข้าว ไว้ เฮ็ดปกเฮ็ดปุ๋ย ไว้ให้เป็นพืช ให้เป็นวัชพืชคลุมดิน นะครับแนวคิดทฤษฎีใหม่เกษตรผสมผสาน ตามศาสตร์พระราชาเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เก็บมาคู่มือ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 นะครับ จนฮอดเดี๋ยวนี้ก็ได้หลายเติบพี่น้องเอ้ยนะครับ ฟางฟางฟางข้าว ต่อสั่งฟางข้าวหลังจากที่ชาวไร่ชาวนา นะครับ ทำนาปีเสร็จสิ้น เก็บเกี่ยวเสร็จสิ้นนะครับ นำเขา ขึ้นเล่าขึ้นล้าน เรียบร้อย จนกระทั่งหลายบ้านเฮ็ดบุญเขาจี้กันแล้วก็มีว่าซั่น นะครับ ส่วนฟางเพิ่นกะ ลังหม่องลังพื้นที่เพิ่นกะเผา นะครับ คิดผิดซะแล้วแบบนี้พี่น้อง อ่าบางคลิปที่หนุ่มสหกรณ์ได้ถ่ายทำไปนะครับ มีควันพุ่งพุ่งขึ้นตามท้องไร่ท้องนา นั่นก็คือเพิ่นเผา ต่อสร้างฟางข้าว ซึ่งในขณะนี้เป็นนา หนาวแล้วพี่น้อง มลพิษทางอากาศ หลายสิ่งหลายอย่างนะครับ ฝากให้ท่านอบต.ท่านนายกเทศบาลท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลต่างๆนะครับ อ่า กองหรือแผนกสิ่งแวดล้อมนะครับเบิ่งแยงแหน่เด้อพี่น้องเด้อลางเทื่อ อ่าต้องมาเว้ามาจากันแหน่จักเล็กจักน้อยนะครับ รักษาสิ่งแวดล้อมนำกัน บ่ให้ สภาพ ธรรมชาติแปรปรวนไปกว่านี้นะครับ ซึ่งผมคิดว่าเออถ้าเอารถ มา อัดฟางเป็นก้อนเป็นก้อนนะครับ ส่งของส่งขายก็ยังมีประโยชน์ยังมีรายได้กว่า ใครกว่าสิจูดเผาถิ่มนะครับเฮ็ดให้ดินแห้งเฮ็ดให้ดินแข็ง แล้วก็ควันพิษนั่นก็ทำลายนะครับ ระบบ อากาศ ของชุมชนของท้องถิ่นต่างๆ เพราะฉะนั้นนะครับ ท่านอบต.ท่านสธ.ทั้งหลายนะครับ หลายๆตำบลหลายๆหมู่บ้าน ช่วยกันเป็นหูเป็นตาดูแลรักษาเคร่งครัดในเรื่องของกฎหมายท้องถิ่น โดยเฉพาะกฎหมายมลภาวะความเป็นพิษนะครับท่านผู้ชม ช่วยกันดูแลตักเตือน เราจะต้องรักษาไว้นะครับ ยามหนาวแต่ว่าหนาว หนาวมาวัง คืนเดียว จนสิต้มน้ำร้อนอาบ <laughs> นะครับ ตื่นมื้อเช้ามาโว้ยนะครับแดดออกร้อนว่าซั่นมาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็ร้อน จนฮอดเดี๋ยวนี้ก็ยังร้อนอยู่พี่น้องเอ้ย จักสิว่าจั่งใด อืม พันละผู้ใดบาดได้วังทุ่มสองทุ่มเริ่มหนาวๆแล้วจักหน่อยนะครับแต่ก็บ่หนาวแรงแบบนี้นะครับ มันสิร้อนซะหลายกว่าพี่น้อง นอกจากบางมื้อถ้าลมแรงมาลมนะครับพัดกกหมกกกไม้พัดกอกล้วยปลิวแว่งๆๆนั่นล่ะครับหนาวมา แต่ว่ามาคราวเดียวพี่น้อง มาดำคืนมาดำมื้อแล้วก็ไป ความร้อนอบอ้าวนี่สิมาแทนไวทันที นะครับ ทราบข่าวว่าในขณะนี้พี่น้องทาง ภาคใต้เฮานะครับประสบอุทกภัยกันหลายจังหวัดนะครับ ส่งกำลังแรงใจให้กับพี่น้องทางภาคใต้ ทางอีสานทางเหนือนะครับหากะผ่านพ้นไปในเรื่องของน้ำ ท่วมน้ำล้น นะครับ หม้องหนึ่งทางภาคเหนือก็โอ้ยพี่น้อง อีสานเฮาก็บ่เท่าใดปีนี้ แต่ว่าทางภาคใต้ในช่วงนี้นะครับ เพิ่นว่าเป็นหน้าฝนว่าซั่นป๊อยนะครับเบิ่งข่าวเบิ่งข่าวแล้วพี่น้อง อ้าว ให้กำลังแรงใจกันนะครับสิ่งสำคัญเฮามาซอยกันรักษาสิ่งแวดล้อม ของเฮา ประเทศใดบ่รักษาก็อย่าคันเจ้ารักษาก็ยินดีนำเขาเจ้า ประเทศเฮาต้องซอยกันรักษานะครับ ปลูกต้นไม้ปลูกป่าปลูกพืชเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวนโดยเฉพาะการปลูกป่าแซมหลายๆนี่แหละพี่น้องที่เฮ็ดให้เมืองไทยเฮานี้ นะครับมีคุณค่า เมืองไทยเฮาจะเป็นโลกสีเขียวเป็น Green World World Green หรือ Green World นี่แหละครับ <laughs> เพราะฉะนั้นซอยกันเด้อพี่น้องซอยกัน ซอยกันอนุรักษ์ซอยกันรักษานะครับ เฮ็ดเกษตรแบบผสมผสานมีทั้งป่าไม้มีทั้งไร่มีทั้งนา มีทั้งสวนอยู่ในหั้นหมดนะครับมีทั้งปศุสัตว์มีทั้งการประมงว่ากันจั่งซั้น นี่แหละครับเกษตรแบบผสมผสานเกษตรทฤษฎีใหม่ โครงการโคกหนองนา นะครับต่างๆ ตามรอยศาสตร์พระราชา ตามรอยพ่อหลวงของเรา ซึ่งพ่อหลวงของเฮารัชกาลที่เก้าได้เฮ็ดได้สร้างได้ทำมารวมแล้วนะครับ เจ็ดสิบกว่าปีพี่น้อง ลูกหลานเพิ่นก็มาต่อรัชกาลที่สิบเฮาก็มาต่อสืบทอดต่อยอด นะครับ บ่แม่นมีแต่ให้เพิ่นได้เฮ็ดเฮาต้องเฮ็ด นะครับทุกหย่อมเย้าทุกพื้นที่ทุกครัวเรือนนะครับ ช่วยกันปลูกป่าปลูกไม้ดอกไม้ประดับ ให้หมู่บ้านเราชุ่มฉ่ำชุ่มชื่นนะครับ ให้มีต้นหมอกให้มีต้นไม้ ให้เป็นจั่งซั้นเด้พี่น้องมันจั่งสิเข้าท่าเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ อ้าวคลิปนี้ มาบอกมาเล่ามากล่าว มาเตือนจิตเตือนใจเตือนความรู้สึกให้พี่น้อง นะครับได้คิดได้พิจารณาในมลภาวะของความเป็นพิษ ของฝากก่อนจากสำหรับคลิปนี้อยากว่าว่าป่าไม้คือชีวิตควันพิษคือความตาย เพราะฉะนั้นช่วยกันปลูกช่วยกันรักษาป่าไม้ของเราไว้เถิดเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆนะครับที่ ช่วยกันติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องสวนต้นไม้น้องโพนี่และก็บ้านสวนสอนสมนึก สำหรับคลิปนี้อำลาพาจากพี่น้องไปด้วย นะครับ ภาพงามๆบรรยากาศงามๆตามธรรมชาติของเราแบบนี้แหละพี่น้อง สำบายดีเด้อพี่น้องเด้อ